สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ มาค่ะ มากินตำแตง จวดจวดตำแตง แล้วก็แหนมตุ้ม ข้าวเหนียว สามีนั่งอยู่ตรงข้ามนะคะ
Daddy,
ลูกนั่งอยู่ข้างๆ
Daddy,
จะได้ยินเสียงพวกเขานะข้าวเหนียวเหลือ ลูกกับสามีกินทาโก้ไก่งอกค่อยสกินแหนมเด็บสามีค่อยมองหน้าจะกลัวท้องเสียแกกลัวท้องเสียเด้อทำเองนะคะฝากกินฝากยัดใส่ปาก เดี๋ยวเพิ่นมองหน้าเพิ่นสิหายค่ะ ย่านเพิ่นหายค่ะ
Daddy, I own Daddy now.
อืม ตัวน้อยๆก็หูจักนั่งกล้วยหาง ส่องเบิ่งลูก
Mommy.
ผัวข้อยก็ยิ้มใส่
I'm getting something in your hand.
อือหือ โอเค
Mommy?
ได้
<laughs> Daddy?
Let mommy do a video, okay?
Okay.
ฟังดู บ่ใจดีเก็บผ้าขาวให้นำบ่ เจ้าบ่ใจดีเก็บผ้าขาวให้ข้อยนำบ่ อืม
Ooh.
ขอโทษขออภัยเด้อ มาแนวตั้ง อยากเห็นแนวนอนพ่อแม่พี่น้องขอหาขาตั้งของบ่เจอ คันเขาเอาไปพิงไว้ก็สิเห็นแต่ ชามส้มตำข้อยแหมเบิ่งแหน่ ใหญ่ปิดกล้องหมด ตั้งแน่นอนแน่เนาะสิได้บ่อ้วน <laughs> แน่นอนหลายก็สิพิการอีกละ แหนมพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเองเด้อค่ะ แซ่บ เนื้อแหนมเป็นสีแดงจั่งซี้นะ อืม ใส่ผงแหนมเด้อค่ะ ใส่ผงซ้ำทำแหนมสำเร็จรูปนะคะ คันว่า ทำเองบ่ใส่ผงแหนมสำเร็จรูปบ่มั่นใจเด้อค่ะ บ่มักกลิ่นคาวนะ ย้านใช้เครื่องบ่ถึงจั่งซี้นะ กลิ่นคาวหมูออก อันนี้บ่มีกลิ่นคาวเด้อค่ะ หอมกระเทียม แซ่บนำ กินดิบก็บ่มีกลิ่นคาวเด้อค่ะ หอมกระเทียมคัก แล้วก็ หนังหมูนี่ก็ เอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ คัน หมูเพิ่นโดนผงแหนมนะคะเพิ่นจะ ประมาณว่า ครึ่งสุกครึ่งดิบจั่งซี้นะ อืม ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ Thank you for your guys supporting me. บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ